คือออกแบบมาได้แบบแปลกใหม่มากๆ แล้วกล่องมันสวยมาก เหมือนแคปซูลแบบเหมือน time machine ที่ทรังนั่งมาฆ่ามนุษย์ดัดแปลงอะ เสียงมันแบบมันได้เลยนะ ถือว่าเป็นหูฟังที่เสียงเนี่ยเสียงดูแพงอะเอาใช้คำนี้ดีกว่าไปฟังดีกว่าว่าไมโครโฟนเขาดีขนาดไหนในการตัดเสียงรบกวนต่างๆ กับเทคโนโลยีของ Qualcomm ที่ใส่มาในรอบนี้ค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยหูฟัง True Wireless เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อให้เราเลือกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหนึ่งในยี่ห้อที่นดุจเองก็สามารถพูดการันตีได้ว่าเสียงมันแบบมันได้เลยนะ หนึ่งในนั้นก็คือ Edifier นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่วันนี้เนี่ยเราทำการทดสอบกันไปเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ามันเป็นยังไง คือจะบอกว่าแค่เห็นหน้าตามันนะ โอ้โห คือแบบจะต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ คือเราคิดว่าหูฟังมันจะมีแค่แบบกลมๆมีจุกยางเนี่ยมันจะทำอะไรได้ใช่ไหมแต่ว่าเออมนุษย์เราเนี่ยก็แบบสามารถสรรสร้างสิ่งที่มันดีขึ้นในทุกๆวันจริงๆนะ แล้วแบบโอ้การออกแบบแบบ high class มาก ดูสวยมากจริงๆ วันนี้พาไปรู้จักกับ Edifier ที ดับเบิลยู เอส วัน Pro นะฮะ แล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่น รวมถึงรุ่นน้องนะคะ อีก สอง ตัวด้วย จะเป็นรุ่นไหนวันนี้ไปดูกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
Edifier เนี่ย โอ้โห รอบที่แล้วได้ดูรีวิวไปเรียบร้อยนะ ที่ถือกีตาร์ใช่ไหมแล้วก็รีวิวไปโหเสียงมันแบบได้เลยอะรอบนี้เนี่ย ตัวนี้มันก็ทำได้ดีมาก ๆ เช่นกัน ไปดูสเปคของ ที ดับเบิลยู เอส วัน Pro กันก่อนค่ะสำหรับ ที ดับเบิลยู เอส วัน Pro ตัวนี้นะคะ จะเชื่อมต่อด้วย Bluetooth version ห้าจุดสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะใช้ชิปเซตนะคะของ Bluetooth เป็น Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์สี่ศูนย์ รองรับ Audio Codecs นะคะ จะเป็นตัวของ aptX ที เอ็ม Adaptive แล้วก็ Qualcomm aptX นะคะ ที เอ็ม รวมถึงตัว เอส บี ซี อีกด้วยนะคะ ก็จะมี codec ให้เราใช้งานทั้งหมด สาม ตัว มือถือใครที่มีตัวของ Qualcomm aptX อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้สเปคเนี่ยบอกไว้ว่าใช้งานจริงๆนะคะ ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ รวมกับ Charging Case ใช้ได้ทั้งหมดรวมกันเนี่ย สามสิบ ชั่วโมง เวลาชาร์จเต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ส่วน Charging Case เนี่ยเราจะชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ด้านหลัง ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็สเปคของ Frequency Response นะคะ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ตัวของ Impedance นะคะอยู่ที่ สิบหก โอห์มนั่นเอง Sound Pressure Level เนี่ยคือ เก้าสิบห้าบวกสาม เดซิเบลนะคะ ดังใช้ได้เหมือนกันตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีการคุยโทรศัพท์แบบ noise cancellation นะคะ Qualcomm ซี วี ซี ที เอ็ม แปดจุดศูนย์ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของ Qualcomm นะคะในการตัดเสียงรบกวนในเวลาที่คุย วัสดุเนี่ยจะเป็น High Quality พี ยู นะคะก็คือ พี ยู คุณภาพสูงมาพร้อมกับ Titanium Diaphragm นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังให้เสียงที่แบบเน้นเบสแล้วก็ให้ rich detail ก็คือรายละเอียดที่ดีมากๆเช่นกัน โดยวันนี้นะคะนดุจเนี่ยจะให้คะแนนมันเนี่ยอยู่ที่ สองสาม อย่างแล้วกัน อย่างแรกก็คือเรื่องของการเล่นเกม อย่างที่ สอง คือเรื่องการฟังเพลงนะคะ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการคุยโทรศัพท์หรือว่าเรื่องของไมโครโฟน เรามาดูกันว่าเขาทำได้ดีขนาดไหน เริ่มจากเรื่องฟังเพลงก่อนได้ไหมนดุจถนัดเรื่องนี้ เรื่องของการฟังเพลงเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเอาไมโครโฟนไปจ่อเนี่ยมันจะคือเสียงจากไมโครโฟนเป็นหลัก เราไม่ได้มีคลื่นที่จะแบบสามารถเอาเสียงของเขาเนี่ยออกมาได้แบบเป็นเรื่องเป็นราว อ่ะเอางี้คุณเชื่อใจนดุจไหมในทางนี้นดุจก็เป็นนักดนตรี ถ้าเชื่อใจก็มาลุยกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวเรื่องของเนื้อเสียงของรอบนี้นะคะ ให้เบสที่ กระชับดีก็คือเบสเนี่ยปกติถ้าหูฟังที่คุณภาพแบบอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่เนี่ยตัวเบสมันจะบวมๆแบบอ้วนๆหนาๆแล้วก็กลบย่านอื่นๆไปนะคะตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเบสเนี่ยลูกใหญ่พอสมควรแต่ว่ากระชับดีเหมือนกันด้าน mid เนี่ยนดุจว่าโอเคนะแต่ด้านแหลมเนี่ยไม่ได้เยอะมากดังนั้นถ้าเกิดว่าฟังหูฟังโทนเนี่ยนดุจจะเรียกในภาษาที่ดุจเวลาเล่นกีตาร์กับเพื่อนว่าคล้ายๆกับโทนมันจะดูอุ่นๆหน่อยคือมันจะไม่แหลมมันจะไม่บาดอะไรเงี้ยอันนี้ทดสอบกับ iPhone นะคือเสียงมันจะแบบประมาณนี้เลยนะคะในการทดสอบตัวด้านฟังกับ Android เนี่ยอันนี้ก็จะสามารถปรับตั้งค่า Equalizer ได้ในหลายๆรูปแบบอย่างเช่น Samsung เนี่ยก็จะปรับ Equalizer ได้ซึ่งคุณก็สามารถเลือกแหลมเลือกกลางเลือกเบสได้หมดแล้วหูฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แบบมีลักษณะที่ว่าตายตัวมากเพราะว่าเราสามารถที่จะปรับตั้งค่า Equalizer ได้แต่ว่าเอกลักษณ์หรือว่า character ของหูฟังตัวนี้เนี่ยนั่นดูว่ามันออกแนวหนาๆหน่อยเก็บ Sound Stage ได้กว้างซึ่ง Sound Stage เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกซอฟต์แวร์มาช่วยเหมือนกันนะบางคนก็จะมีแบบ Dolby Atmos มาช่วยอะไรเงี้ยดูแบบ lively ขึ้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นดูแบบ sound stage ดีขึ้น แต่ในความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวนี้มันด้วยตัวมันเองเนี่ยจะมี sound stage ที่กว้างระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะให้ความรู้สึกในการฟังเพลงที่ฟังเพลงร็อกสนุกมากฟังเพลงร็อกเนี่ยมันมากร็อกเนี่ยสำหรับนดุจต้องไม่บาดแหลมหูนะแต่บางคนอ่ะชอบฟังเสียง riff กีตาร์แบบแสบๆหูหน่อยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนชอบจริงๆแต่ถ้าถามเราแล้วมันแบบมันดึมๆแบบกำลังกลางๆไม่ใช่หูฟังที่อะคูสติกจ๋าแน่นอนรับประกันได้จะเป็นหูฟังที่ pop rock rock alternative rock ทำได้ดีมากๆการดูหนังเนี่ยให้อรรถรสที่ดีมากเวลาเบสมันลูกไม่บวมมากเนี่ยเพราะในการดูหนังเนี่ยเวลาเราฟังเสียงคนพูดอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าฟังง่ายฟังไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะส่วนใครที่เป็นแนวอะคูสติกเนี่ยก็โอเคเหมือนกันแต่ว่ามันจะมาแนวแบบอุ่นๆเสียงหนาๆหน่อยนะชอบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชอบแบบเคลียร์บางๆใสๆอะไรแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ขนาดนั้นโดยรวมๆแล้วเป็นหูฟังที่ฟังได้สักกว้างๆเลยนะสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะไม่เหมาะกับเพลงแบบใสๆแบบที่ต้องการความเคลียร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มาแนวนั้นแต่ถ้าเกิดปรับ equalizer ได้ก็อาจจะโอเคนะคะรวมๆเสียงแหลมไม่ได้เด่นมากนะคะเสียง mid โอเคไม่ได้บาดหูอะไรส่วนเสียงเบสเราว่ามันเป็นลูกที่ใหญ่พอสมควรแต่กระชับจบเร็วนะคะก็คือไม่ได้แบบอูอี้ในหูแต่อย่างใดนะคะถือว่าเป็นหูฟังที่เสียงเนี่ยเสียงดูแพงอ่ะเอาใช้คำนี้ด้วยแล้วก็ตัว touch screen เนี่ยด้านนอกเนี่ยนะคะโอ้โหคือแบบหนึบมือมากใครที่ลองใช้เนี่ยจะรู้เลยว่ามันตอบสนองในการ touch เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นหูฟังที่ touch ดีมากที่สำคัญดีไซน์สวยมากเราไม่คิดว่าแบบเออหูฟังที่มันดูมินิมอลเรียบๆแบบนี้แต่พอเอามาวางแล้วมันแล้วมันดูสวยมันดูเท่มากเลยดังนั้นนี่คือหูฟังที่เป็นเรื่องของการฟังเพลงดูให้ประมาณสักสี่เต็มห้ากันแล้วกันค่ะถือว่าใช้ได้นะต่อมาเป็นเรื่องของการเล่นเกมมานะคะตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาแบบ gaming mode จ๋าๆสักเท่าไหร่แต่ด้วย codec ของ Qualcomm aptX เนี่ยฮะที่เป็น base ของตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะคะไม่ถึงขนาดเป็น gaming เวอร์ๆแต่ก็เล่นได้นะคะมี delay บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ได้แบบช้าแบบยิงปุ้งไปแล้วก็แบบรอแป๊บนึงปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถือว่าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคในเรื่องการเล่นเกมนะคะการเล่นเกมเนี่ยให้สักประมาณสัก สามจุดห้า แล้วกันเต็มห้านะคะก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะถือว่าทำได้ดีแต่มันไม่ใช่หูฟังที่แบบแนวเน้นเกมจ๋าซะทีเดียวนะคะซึ่งเดี๋ยวเขาจะมี Edifier ตัวเล่นเกมจ๋าเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ด้วยตัวนี้สักประมาณกลางๆค่อนข้างไปทางดีหน่อยเนาะส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็คือในตัวของไมโครโฟนนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วก็ไม่เท่าหูฟังด้วยไปฟังดีกว่าว่าไมโครโฟนเขาดีขนาดไหนในการตัดเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะคะกับเทคโนโลยีของ Qualcomm ที่ใส่มาในรอบนี้ค่ะไปดูกันลุย
สวัสดีสวัสดี
ฮัลโหลครับ
คุณอยู่ในการทดสอบเสียงหูฟังเฮ้ยนี่
ครับ
เป็นไงบ้าง เสียงโอเคปะ
เสียงโอเคครับ ชัดดีครับ
ชัดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพี่จะไปยืนอยู่กลางฝน อ่าเดี๋ยวคุณมาฟังเสียง ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วย เราจะได้ยินเสียงฝนดังมากก็น่าจะใส่ไป อ่ะคุณได้ยินเสียงฝนไหม
ไม่ครับ ไม่ ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม เออ มันตัดเสียงรบกวนดีนะ
ใช่ครับ
อ่ะ นี่คือคุณภาพของไมโครโฟนนะจ๊ะของ Edifier ตัวนี้
จะเห็นได้ว่า Edifier เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีไมโครโฟนค่อนข้างดีมากใช่ไหมคะ ซึ่งหูฟังราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเนี่ย เราว่าไมโครโฟนค่อนข้างเคลียร์แล้ว ถือว่าให้สเปคมาเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วเช่นกัน ทำให้เราประทับใจได้หลากหลายอย่างเหมือนกันนะตัวเนี้ย ถือว่าเป็นหูฟังที่เรื่องไมโครโฟนแล้วก็การตัดเสียงรบกวนเนี่ยใช้ได้กับราคานี้ ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูค่ะสำหรับราคาเปิดตัวของรุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว Edifier เนี่ยตั้งเอาไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยปรับโปรโมชั่นนะคะลดเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนะคะ สิบสอง ชั่วโมงแรกนั่นเอง คุณจะได้รับหูฟัง Edifier p สองศูนย์ห้า นะคะ ขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า บาทฟรีเป็นหนึ่งอันด้วย แล้วก็ทางร้านเนี่ยยังลดกันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อครบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยรับคูปองลดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท ลดเยอะจริงๆ มี flash voucher นะคะลด สี่ร้อยถึงสองร้อย บาทเนี่ยจำกัดไว้ที่ สองร้อย ใบนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ช่วงเวลาที่เที่ยงคืนถึงตีสองนะคะ เอาเป็นว่าเราโอเคกับมันมากแล้วกัน คือเราว่ามันสวยจริงๆ แล้วก็การใช้งานโดยรวมๆเนี่ยคือมันให้เสียงที่กว้างแล้วน่าดูเป็นชาวร็อกจริงๆอยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่รอบที่แล้วดูก็หยิบกีตาร์ร็อกมาใช่ไหมรู้สึกแบบเออหูฟังเพลงร็อกเดี๋ยวนี้มันหายากนะเพราะว่าพอหูฟังที่มันมีราคาขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะไปเน้นพวก rich detail กันก็คือเน้นรายละเอียดของเสียงกัน ซึ่งมันทำให้ความกระแทกกระทั้นของความเป็นเบสความอะไรมันมันลดลงไปนะความรู้สึกของเรานะเราฟังหูฟังแพงๆหลายยี่ห้อแล้วเสียงแหลมมันจะดีดขึ้นมาด้วยเพราะว่าบางคนเขาชอบฟังแบบ detail ดีๆกันแต่ถ้าเกิดเป็นนักดุจแบบชอบแบบเบสที่มันใหญ่แต่ว่ามันไม่กลบรายละเอียดมากเนี่ยเราว่าตัวเนี้ยให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยร็อกมากๆ ไปดูอีกสองตัวที่เหลือนะดุจมีแถมให้ ตัวนี้ชื่อว่า Edifier เอ็กซ์ สาม นะคะหรือว่า เอ็กซ์ สาม นั่นเอง ตัวเนี้ยเราลองฟังดูแล้วนดุจฟังครบทุกรุ่นบอกเลย มีกี่รุ่นนดุจฟังหมด นี่คือ เอ็กซ์ สาม ราคานะคะลดจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ด้วย ก็ยังใช้เทคโนโลยีของ Qualcomm เหมือนเดิมนะคะทั้งการตัดเสียงรบกวนด้วย และรวมถึงชิปเซตต่างๆต่างหากนะคะฟังเพลงได้ที่ หก ชั่วโมง พร้อมกับ Charging Case เนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทนน้ำทนเหงื่อนะคะระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า น้ำหนักเบาใส่สบายค่ะ อันนี้เนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อยเราก็จะพูดให้ฟังสั้นๆละกันสำหรับเสียงตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม ตัวนี้เนี่ยคือด้วยความที่มัน ห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะเลยนะปกติจะมีแค่พวก Omting พวกอะไรแบบนี้ใช่ไหมในราคาประมาณนี้เนี่ยที่คนเขานิยมกันแต่ Edifier เนี่ยถ้าถามเรื่องเสียงนะเราว่าเหนือกว่าเยอะเลยนะ detail ดีกว่าเก็บรายละเอียดดีกว่าแต่ตัวนี้เบสไม่ได้ใหญ่มากนะบอกไว้ก่อนคือถ้าจะเบสหนาหน่อยเนี่ยมันต้องซื้อตัวที่มีราคานิดนึงนะคะเบสมันจะดีหน่อยตัวนี้มันเก็บ detail ได้ดีนะคะเบสกลางๆย่าน mid เนี่ยแหลมชัดมากนะคะก็คือแบบเสียงเคลียร์มากแต่ไม่บาดหูเลยนะหูฟัง Edifier ไม่มีบาดหูแบบไม่มีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังที่รายละเอียดค่อนข้างใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เบสลูกใหญ่ด้วยเนี่ยมันไม่ใหญ่มากแล้วก็ soundstage ค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะตามราคาแหละเนาะเออแต่ว่าไมโครโฟนตัวนี้นะดูไม่ได้ทดสอบนะบอกไว้ก่อนต่อมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยกล่องก็กินขาดแล้วนี่คือ Edifier จี เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้ก็จัดลดราคาเหมือนกันคือที่เอาไปใส่กล่องไม่ใช่อะไรนะอยากให้ดูว่ากล่องมันดูเท่มากจริงคนบอกพี่พี่ผมอยากได้นี่แหละกล่องมันสวยเออกล่องมันสวยจริงสำหรับตัว จี เอ็ม ไฟว์ นะคะปกติเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยลดเหลือแค่ หนึ่งพัน พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ตัวสเปคเนี่ยก็จะใช้ Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์สี่หก นะครับเป็นชิปเซตที่เน้นในเรื่องของ low latency มา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเน้นเกมเป็นหลักนะคะ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะคะรองรับ aptX Adaptive Audio Decoding ด้วย ตัวการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ดีมากเลย จะใช้การกินพลังงานต่ำนะคะนะตัวนี้เนี่ยฟังได้ แปด ชั่วโมง ถ้าฟังพร้อมเคสเนี่ยสามสิบสอง ชั่วโมงเข้าไปนั่น ไมโครโฟนตัวนี้นะคะก็จะมี noise cancellation ด้วย แต่อันนี้นดุดไม่ได้ทดสอบนะ แล้วก็ตัวของ driver นะคะอยู่ที่ สิบสอง มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ earbud ซึ่งแบบใครที่ไม่ชอบแนวจุกยางเนี่ย ก็จะมาใช้ตัว earbud กันหมด แล้วข้างหลังเนี่ยเขียนเลยนะ made for gaming คือแบบ โอ้ ตัวนี้ค่า low latency นี่ดีมากนะคะ แต่ก็ดีในระดับ ที ดับเบิลยู เอส นะบอกไว้ก่อน มันก็ให้ความรู้สึกประมาณนั้น แล้วเราดูเดี๋ยวแบบคือกล่องทั้งหมดมันออกแบบมาแบบ gaming เลยเออ นี่นี่ให้ดูแล้วดูคุณดูกล่องมันดิ โอ้โห คือแบบอะไรเนี่ย คือแบบดูเท่ไปหมดเลย ตัวนี้ตัวนี้เจ๋งค่ะ สวยมาก สวยมาก จี เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้ คือออกแบบมาได้แบบแปลกใหม่มากๆ แล้วกล่องมันสวยมาก เหมือนแคปซูลแบบแคปซูลอวกาศอะเหมือน time machine ที่ทรังนั่งมาฆ่ามนุษย์ดัดแปลงอะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ เออ แล้วเสียงมันโปร่งๆนะตัวนี้ เสียงจะโปร่งๆตามรูปแบบของ earbud แหละ earbud มันจะไม่มีทางที่ตัวเบสเนี่ยมันจะแน่นหนาเท่ากับพวก in-ear อยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าเป็น earbud ที่เสียงดีไหมในราคานี้ ราคานี้เป็นพันนะพันห้าเนี่ย เสียงโปร่งเคลียร์มากนะคะ soundstage กว้างในรูปแบบของย่านแหลมแล้วก็ mid คล้ายๆกัน ตัวนี้โปร่งๆหน่อยนะดุชอบนะ ชอบความโปร่งๆของมัน ใครที่ไม่ชอบ in-ear เนี่ยก็อาจจะมาเลือกตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยคือเราอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ Edifier ให้ดีขึ้นว่ามันเป็นหูฟังที่แบบอย่างนดุจเองก็การันตีได้ว่าเสียงมันดีมากๆจริงๆ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่เล่นดนตรีอยู่เนาะทุกคนคงจะทราบกันวันนี้เราฝากรีวิวแล้วกันนะคะ Edifier ที ดับเบิลยู เอส วัน Pro ไปหาซื้อกันด้วยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยล่ะนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินาไซค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
就要拜拜拜拜，我就要拜拜拜拜，就要拜拜拜拜，都要拜拜拜拜。